ยังวะ ไหนเองไหนเองลองดูที่เขาอะไรยัง ชื่อช่องเขานะ เอาละ ฮัลโหล นั่นมันเขียนว่าสดแล้วเนี่ย เป็นยังวะ มันคัดลอกเลย ฮะ ไหนดู คัดลอกมาเลย ได้ไหม ไหนส่งรูปมาหน่อยไม่ได้ไม่เข้าใจ ของใคร เอะเห็นเขาเนี่ย ไปเห็นเขาเล่นไหมเนี่ยตอนเนี้ย แชท อะไรอะ ฮะ ฮะเดี๋ยว ไหนไหนวะ ไหนส่งมาหน่อยดิเดี๋ยว ไอ้ยะ เขาเด็กเขา เฮ้ยแล้วมันต้องใช้โปรแกรมอ่ะ ไหน ไหนไหนส่งคลิปมาดิ อ๋อนี่เหรอ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องนะไม่ต้องนะ เนี่ยเห็นละเอ็งได้ตีมอะไรมาครับทำไมใส่รูปอื่นวะ เฮ้ยเอ็งได้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยทำไมเอ็งก็เห็นใช้โปรแกรมดิวะ โปรแกรมไหน อ๋อโปรแกรมนั้นเหรอ แต่เขาไม่ใช้ดีกว่า มันขึ้นจอ โดม เอ็งใช้โปรแกรมโด ใช้โปรแกรมที่มันไว้ live stream โดยเฉพาะเลยเหรอ เดี๋ยวเขาส่งคลิปให้ดู มันสอนวิธีการ live stream ไม่นั่น เขาขอแล้วเพื่อนได้มาเขาอยาก live stream จริงกันแหละ ขอโหลดแป๊บขอโหลดแป๊บนึง ขอ เขาเนี่ย ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ DAWOD ROC เอ้ย นี่เขากำลังโหลดอยู่